ตั้งค่าจักรค่ะ
ตั้งค่าจักรกับสะดึง
ตั้งค่าจักรใช่ ตั้งค่ากดปุ่มตั้งค่าตัวนี้นะคะ นี่ หน้าแรกหนึ่งทับสิบเอ็ดหน้าที่หนึ่งเนาะ จะเป็นขนาดสะดึง สะดึงจริงใช้อะไร ก็ต้องมาตั้งตรงนี้ให้สอดคล้องกัน มันจะมีเฟรมขึ้นมาเห็นไหมคะสิบคูณสิบเซน
อืม
เนาะ
อ๋อสิบคูณสิบ
ถ้าเราไม่ตั้งตรงนี้ แล้วเราใส่สะดึงจริงไม่ถูกไม่ตรงไซส์กันอะจักรมันไม่ให้ปักนะคะ
อืม
มันจะ safety เพื่อป้องกันไม่ให้เข็มมันชนขอบสะดึง
อ๋อโอเค
อืม
อ่ะหน้าแรกเนาะตั้งค่าไซส์สะดึงนะ
คือคือถ้าเลื่อนซ้ายขวามันก็จะเป็น
ใช่ มันก็จะเปลี่ยนไซส์
ซึ่งมันมีกี่ไซส์อะคะอันนี้ให้เลือก
อ่ะของเรามีอันนี้สิบคูณสิบ
อ๋อ ถึงถึงไซส์ใหญ่สุด
สิบห้าสิบห้า แล้วก็สิบหกยี่สิบหก
ค่ะอ๋ออันนี้ใช่ไหมคะสิบห้าสิบห้า
ใช่
อันนี้สิบแปดสิบแปดสิบอันนี้ไม่มีใช่ไหม
สิบแปดสิบเราไม่มีค่ะ
อ๋อแต่สามารถเอามาจากเออมาปักเครื่องนี้ได้ไหมคะ
ถ้าเราซื้อเพิ่ม
อ๋อ
ได้ แต่แต่ไซส์อันเนี้ยเราไม่มีไม่มีขายที่ไทย
อื
มีอีกไซส์หนึ่งคือสิบสามสิบแปด
ม อืม
สมมติว่าถ้าใช้สิบแปดคูณสิบกับไอ้สลิงตัวใหญ่สุดนี้ได้ไหม
มันก็จะไม่ปักใช่ไหมคะมันมันจะไม่ปัก
ได้ ถ้าถ้าสมมุติไซส์ไซส์ลายเราคือสิบแปดคูณสิบยังไงก็ต้องใช้อันใหญ่
อืม
ถูกปะ
มันจะใช้ไซส์ไหนก็ได้ถ้ามันเล็กกว่าไอ้สลิง
ให้ดูที่ลายก่อน
อืม
เราต้องนึกก่อนว่าเราจะใช้จะปักลายขนาดเท่าไหร่
อืม
อืม
และขนาดของลายอ่ะ ต้องไม่เกินขนาดของสะดึง
อืม
อืม
ลายนี้
สะดึงที่เรามีซึ่งมีสามไซส์ถูกไหม
ใช่
อืม
เมื่อกี้น้องถามว่าสิบแปดคูณเท่าไหร่นะสิบแปดคูณสิบอืมสิบแปดคูณสิบเราก็ต้องใช้สะดึงไซส์ใหญ่สุดสิบหกคูณยี่สิบหกเซน
สิบสิบคูณ
จะใช้สิบห้าสิบห้าก็ไม่ได้ เพราะมันใหญ่
อืม
ด้านหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องเอาสะดึงสะดึงต้องใหญ่กว่าลายปักเสมอ
อืม
ใช่
ทั้งสองด้านก็แค่นั้นแหละ <laughs> ไม่ได้ซับซ้อน
อืมอืมอืม อืม
อ่ะ ตอนนี้หนูจะใช้อันนี้
อ่า
สิบคูณสิบใช่ไหมคะ
สิบคูณสิบ
แล้วก็ไปเลือกตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ให้มันเป็นสิบคูณสิบอ่ะอันนี้
ถูก อ่า นี่ โอเค
อ่าโอเค
ทีนี้หน้าที่เราจะได้ใช้บ่อยๆ อีกอันหนึ่งคือหน้าที่สอง ตอนนี้หน้าหนึ่งนะ มันจะสไลด์เหมือนแบบมือถือไม่ได้นะ ต้องลูกศรอย่างนี้
อืม
หน้าสอง
อ่า
ก็คือตัวนี้ค่ะ Max Embroidery Speed ก็คือความเร็วในการปัก เร็วสุดได้ 850 สีเข็มต่อหนึ่งนาที เดาง่ายๆ ชื่อนามสกุลนักเรียนใช้เวลา 2 นาที
โอเค
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมือใหม่ เราอาจจะยังขึงผ้าไม่ค่อยตึง แล้ว。